สวัสดีท่านผู้ชมช่องคอมเมนต์โลกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็เพียงมารายงานข่าวและสรุปเกมสั้นๆสำหรับวอลเลย์บอลชายชุดใหญ่ที่ได้ไปแข่ง AVC Challenge Cup เพื่อคัดทีมไปแข่งในรายการ VNL มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ โดยเฉพาะสำหรับท่านที่ไม่ได้รับชมเกมด้วยนะครับ โดยเซตที่1นะครับทีมชาติไทยก็ถือว่าตบได้ดีนะครับ สูสีกับเกาหลีมาตลอด จนเมื่อเข้าแต้มที่ 20 ทีมไทยก็แผ่วลงนะครับ โดนเกาหลีตบทำแต้มแล้วก็บล็อกได้ตลอด จนได้เซตแรกไป 25-20 เกาหลีได้เซตแรกไปก่อนครับ ในเซตที่2นะครับช่วงต้นเซตเกาหลีดูเหมือนจะจับทางทีมไทยได้นะครับ ดักตบแล้วก็ดักบล็อกแน่นหนาเลย จากที่เสมอที่คะแนน 5-5 นะครับ ก็นำไปเป็น double score เลยก็คือ 10-5 สิ่งที่แอดเห็นนะครับ ดูเหมือนสิ่งที่ไทยจะขาดอยู่ก็คือ ไทยมีคนสูงที่หน้าเน็ตนะครับ ไว้บล็อกก็จริงนะครับ แต่บล็อกมาไม่ทันครับ และเมื่อเขาตบผ่านบล็อกไปแล้ว ทีมไทยก็ยังไม่เหนียวพอที่จะขุดขึ้นมาเล่นใหม่ได้นะครับ ทำให้ในเซตที่2นะครับทีมไทยก็แพ้ไปนะครับ ส่วนเซตที่3นะครับถือว่าไทยหลังชนฝาแล้วครับ แพ้ไม่ได้อีกแล้ว เซตนี้ช่วงต้นเซตนะครับไทยเล่นค่อนข้างดี ตบได้บล็อกได้นะครับนำเกาหลีไปก่อนที่ 7-2 คะแนนครับ จนเกาหลีต้องขอเวลานอกครับ เพื่อเบรกเกมของไทยแล้วก็วางแผน แล้วก็เป็นผลจริงๆครับ เพราะว่าสามารถไล่ตามขึ้นมาเป็น 8-7 ได้อย่างรวดเร็ว จนเมื่อฝ่ายไทยเองที่เป็นฝ่ายถูกกระชั้นชิดเข้ามานะครับ ก็เลยต้องขอเวลานอกบ้างนะครับ ในเซตที่ 3 นี้นะครับ ไทยไม่เคยให้เกาหลีทำแต้มนำเลย จนกระทั่งเข้าสู่คะแนนที่ 21 ครับ ในที่สุดเกาหลีก็ทำแต้มขึ้นนำไทยได้เป็น 22-21 จนไทยต้องขอเวลานอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในที่สุดเกาหลีก็ขึ้น match point ได้ที่ 24-23 ครับ แล้วก็ไม่ปล่อยให้ทีมไทยได้ deuce จบเกมทีมไทยพ่ายเกาหลีใต้ไป 3 เซตรวดครับ ก็ถือว่าไทยยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ บล็อกของไทยยังทำงานไม่ดีครับ ทั้งๆที่มีคนตัวสูงอยู่หน้าเน็ตนะครับ ดูเหมือนว่าบล็อกจะตามตัวตบไม่ทัน และอีกประการก็คือทีมไทยยังไม่เหนียวพอที่จะขุดขึ้นมาเล่นได้นะครับ นอกจากนี้พลังตบของไทยก็ดูจะมีแค่บางคนเท่านั้นนะครับที่มีพลังตบรุนแรง พอที่จะทำลายเกมของคู่ต่อสู้ได้ครับ เมื่อพูดถึงสิ่งเหล่านี้แล้วนะครับทำให้แอดย้อนกลับไปคิดถึงการเล่นของทีมชาติญี่ปุ่นทุกครั้งเลย ที่เมื่อนึกถึงพลังตบแล้วนะครับ ดูจะมีพลังทำลายล้างที่รุนแรงมาก แล้วก็เกมรับที่เหนียวแน่นมากด้วยครับ ยังไงนะครับก็ฝากทีมไทยนะครับ ศึกษาเกมของญี่ปุ่นเพื่อมาปรับใช้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็มารายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็สวัสดีครับ